ตั้งให้ตรงๆคุณวันนี้เรามาถึง อะไรนะสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็กำลังจะ
แล้วถ่ายเธอเลยดีกว่า
ไปหาอาหารทาน ได้ เข็นมานะ ถ้าถ่ายก็ต้องอย่างนี้แล้วก็ถ่ายมา
กลับเลย
ไปไหนอะ ไปหาอาหารใช่ไหม ไปอะไรนะประตูไหน
ไม่รู้เธอบอกมีที่ไหนอะ เรียกถามไม่หนูดิ
ประตู8ไม่ต้องถามแล้ว ถามมาแล้ว
ไอ้หนูไอ้
เราต้อง
ฟู้ดคอร์ทอยู่ที่ไหน ทางนี้เลยเหรอ
ค่ะสุดเลย
สุดเลยโอเค
ดูนี่ไม่มีเครื่องไม่มีคนถ่ายที่ ไม่มีคน มันเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะใช้ รีโมทใช่ป่ะ
Diving
เนี่ย Driving Express เนี่ย ไม่ต้องมีคนขับด้วยอ่ะ
นี่ไม่ต้องมีคนขับอ่ะเธอถ่ายเอาเลยได้ภาคอ่ะเอาเธอถ่ายเธอได้ภาคอ่ะ
แล้วทำความสะอาด คุณอันนี้คือเครื่องทำความสะอาดโดยไม่มีคนทำนะ ใช้สั่งโดยรีโมทอะไรละว่านะเนี่ย กับเองหมุนตัวเอง วันนี้วันที่19แต่ตอนเนี้ยเช็คอินไปแล้ว แล้วเอากระเป๋าใหญ่อะ โหลดใต้เครื่องอะเข้าไปแล้ว แต่ว่ากว่าที่ อะไรนะ gate เขายังไม่ได้บอก gate แต่เขาให้เช็คอินเลยเพราะว่ากลัวว่าคนจะเยอะไง ทีนี้เราก็เช็คอินตั้งแต่ตอนนี้แหละ แล้วพอประมาณเที่ยงคืน เราก็ไปรอที่ ตามที่มันจะมีปรากฏบนบอร์ดเนาะว่า อะไรนะ flight ของเราอะ จะอยู่ gate ไหน แต่เขาให้เช็คอินเร็วๆเลยแหละ แล้วก็โอเค เพราะว่า พนักงานบอกว่า ถ้าไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวสักพักนะ หน้าเคาน์เตอร์จะคนเต็มอ่ะ เราก็เลยรีบเช็คอินเลย แล้วก็ เอากระเป๋าโหลดเข้าไปเลย แล้วออกมาหาอาหาร แล้วก็5 ทุ่ม 6 ทุ่มเราก็คงจะ ดูว่าอยู่ gate ไหน แล้วก็คอยไปตามนั้น โอ้ย ทุกครั้งที่ออกต่างประเทศ ตื่นเต้น นอนไม่หลับ เหมือนคน บ้านนอกเข้ากรุงเลยอะคุณ เป็นไรไม่รู้อะ แล้วก็จะ ตื่นตัวตลอดเวลา อันนี้คุณสามีนู่นใส่เสื้อสีเขียวน้ำเงินเขียวเหลืองอะไรของเขานั่นน่ะนะ เป็นคือกระเป๋าน้อยเนี่ย7 กิโลที่หิ้วขึ้นเครื่องอะนะ ของเรา3 ใบยังไม่ได้7 2 14 กิโลเลยอะ แล้วก็กระเป๋าใหญ่อะนะหนักมากปรากฏว่า ใบหนักของเราอะ18 กิโล ของคุณสามีแค่16แต่ว่ากระเป๋ามันใหญ่ไง มันก็เลยดูเทอะทะไง คุณสามีก็จะเหนื่อย แล้วเขาอะจะเป็นคนแปลกมากตรงที่ว่า ถ้าไปต่างประเทศอะ เหมือนเขาตื่นเต้นอะไร หรือไงไม่รู้อะพอไปถึงนะ เขาจะเริ่มโดยการป่วย แต่คราวที่แล้วนะเขาป่วยเพราะว่า มันต้องไปอยู่ที่โดฮาเนาะแล้วก็ หลายชั่วโมงอะ แล้วเขาก็มีห้องรับรองเพราะเราไม่ได้ไปแบบ VIP อย่างเงี้ย เราก็เลยทำให้เขาอะ ป่วย พอลงเครื่องเนี่ย ต้องมีเวลาพักไง แต่ถ้าไปกับพวกทัวร์เนี่ย เวลาพักอะ จะไม่มีอะพอตอนเช้าก็ต้องรีบเพื่อจะไปอีกที่หนึ่งอันนี้ของเราอะ ถ้าสมมติว่านั่นเราก็จะหยุดพัก1 วัน นอนโรงแรมสบายใจแล้วก็ ไม่ให้เขาเรียกอะไรแจ็คแลกเนาะ เราก็ นอนแล้วพอ เราอยากไปไหนเราก็จะไปของเราแหละเนี่ยแหละ food court เงี้ย airport street food แต่เขาก็ไม่ให้ เขาไม่ให้เอารถเข้าเราก็เอาเป๋าไปเพราะว่ากระเป๋าเราไม่หนักแล้วกระเป๋าเราแค่ไม่ถึง7 โลอันนี้มา ให้สะพาย
ไม่มีที่สะพายอ่ะ
มี ลากอ่ะลากได้ เนี่ยแหละ ให้เขาเก็บเอง เราก็ไม่เก็บอ่ะ โอเคหาอาหารทานก่อน แต่เราต้องใส่แมสอีกอ่ะ ต้องใช้คูปองเหรอ คุณไปนั่งแล้วอยาก
คือของมัน
ฟู้ดใช่ โอเคเดี๋ยว ซื้อคูปองก่อน จุดซื้อคูปอง เดี๋ยวก่อนนะเราขอถ่ายให้เสร็จก่อน แล้วเราก็จะได้ทำอะไรได้เต็มที่ ดูก่อนนะมีอะไรมั่ง ที่ชอบ นี่ฮานอย นี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา มีก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บแม่บุญ เดี๋ยวค่อยไปนั่ง Noodle Garden ตรงนี้ก็ได้นะคุณลม ไปไหนอะนั่งเนี่ยตรงนี้ง่ายใกล้ดี นั่งเลย แล้วอยากได้อะไรนี่
นั่งก่อนให้นั่งก่อน
ได้
แล้วให้เราไปเอาบัตรมาให้
บัตรอะไร
จะซื้อตั๋วป่ะ
ยัง แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นั่งก่อน ต้องไปซื้อคูปองเข้าใจอยู่
นี่ก็ลากได้เนี่ย
ลากได้หมดแต่ไม่ได้ลากเพราะว่าหิ้วสะดวกกว่า อันนี้มา turn บนนี้ turn บนนี้ turn บนนี้
เออไปไปเดี๋ยวเรารออยู่เนี่ย
โอเคแม่กำลังจะถ่ายตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะปิดยาวไง ขอถ่ายให้เสร็จ ถ่ายเสร็จแล้วก็ ถ่ายเสร็จแล้วจะได้ปิดยาว นั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อคูปองก่อนนะโอเคแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ